เราจะมาพูดถึงเรื่องเจตนาจิต ศาสนาพุทธสอนเรื่องเจตนาจิต เพราะว่าเวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนเวลาส่วนมากเวลาคนทำบุญก็ไม่หมายถึงว่าจะได้บุญเสมอไป ส่วนคนที่ทำบาปก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะได้บาปเสมอไป เพราะว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับเจตนาจิตทั้งนั้น เจตนาจิตทั้งนั้นเราจะมาดูการทำบุญนะ จะมาดูการทำบุญว่าลักษณะมันมายังไง เพื่อความไม่ยุ่งยากเนาะเป็นเรื่องของเจตนาจิต สมมุติว่าเรามีอย่างมีคนเคยถามนะว่า คือต้องจกเงินทุกครั้งไหมเวลาทำบุญต้องจกเงินทุกครั้งไหมก็คือ มันคือแล้วแต่สถานการณ์เนาะถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะไปทำบุญสักที่หนึ่งเนี่ย เย็นเนี้ยจะไปทำบุญก็เช้านี้เราก็จกเงินแล้วก็สัก100-200 เหรียญเนี่ยเราก็จกไปสมาทานศีลแล้วก็อธิษฐานเงินให้จบแล้วก็เงินส่วนนั้นน่ะไปทำบุญ แต่แล้วสมมุติเราไปทำงานกระชั้นชิด เจอขอทานอยากจะทำบุญแต่ไม่ได้ตั้งตัวนะไม่ตั้งตัวตั้งใจแต่ว่าเวลามันเร่งรีบแล้วก็อยากจะทำจะมีเวลาทำยังไง เวลาทำยังไงให้ได้บุญเต็มเหมือนกับการจกเงิน สมมติ เราเจอขอทาน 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 นั่งอยู่สะพานลอย แล้วทีเนี้ย เราเจอแล้วเราเกิดความสงสารอยากที่จะทำบุญ เราเห็นแล้วเรารู้สึกสงสารเขา อยากที่จะทำบุญอยากที่จะให้ทานเขา เสร็จแล้วทีเนี้ยแต่เราไม่ได้จกเงินนะเราไม่ได้จกเงิน แล้วจะมาพูดถึงขั้นตอนการจกกับไม่จกต่างกันยังไงอันนี้มาพูดถึงเรื่อง จกเงินก่อน ว่าจะเป็นบุญเสมอไปไหมหรือว่าจะเป็นบาป คือส่วนมาก 50-50 อะเนาะถ้าเกิดเรามาเจอปุ๊บ เราก็รีบไงเร่งรีบก็ นิวรณ์อยู่แล้วฟุ้งซ่านทำอะไรก็ต้องรีบเสร็จแล้วเนี่ย เขาเคยบอกให้จกเงินตลอดแล้วก็ควักเงินขึ้นมาด้วยความลนลน พูดไปอย่างนั้นอ่ะพูดสักแต่ว่าพูดอ่ะแต่ว่าเจตนาเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะเจตนาเนี่ยรีบจะให้จบเจตนาเนี่ยไม่ได้มาผูกมัดกับตัวบุญเลยไม่ได้ผูกมัดกับตัวบุญเลยแต่เหมือนคนเคยชินที่จะทำบุญก็อยากจะทำบุญแต่เจตนาเนี่ยไม่ได้มาผูกมัดกับว่าอยากจะให้บุญอยากจะให้ทานเขาแต่ว่าให้ไปแล้วก็รีบๆจบไปเพื่อที่จะได้บุญแต่ความเป็นจริงก็ถามว่าได้บุญไหมได้บุญที่ให้เขากินแหละแต่ว่าตัวเจตนาจิตเนี่ยยังไม่ผ่าน ที่มันไม่เต็มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ผ่านตัวเจตนาจิตไม่ผ่านตัวเจตนาจิตเพราะเจตนาไม่เต็มไงนั้นพระพุทธเจ้าถึงสอนว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยเน้นเรื่องเจตนาเป็นหลักแล้วก็เป็นเรื่องเหตุและผลทุกอย่างต้องมีเหตุและผลแล้วต้องมีเจตนาเหมือนที่พูดอยู่ตอนเนี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องเหตุและผลนะเรื่องของเจตนาทั้งสิ้น พอเวลาทีเนี้ยเราทำบุญ อันนี้กรณีคือการจบ จะเป็นอาการลักษณะนี้แหละแต่พอเราเร่งด่วนปุ๊บ ไม่จบได้ไหมได้สังเกตไหมเวลาเราเดินไปปุ๊บเราเจอขอทานแล้วเราอยากที่จะให้ทานเขาสังเกตไหมความรู้สึกแรกคือกระทบปึ้งแล้วก็เกิดเวทนาคือความสงสารสงสารอยากจะให้ถ้าไม่สงสารก็มาให้เนาะแสดงว่าเป็นบุญแล้วสงสารปุ๊บ สงสารอยากจะให้ปุ๊บแสดงว่าเจตนาเนี่ยสงสารเขาเห็นไหม มีเจตนาอยู่เบื้องหลังนะมีตัวเจตนา ตัวเจตนา มีตัวเจตนาอยู่ข้างหลัง ทีเนี้ยเวลาเราทำบุญเนี่ยถามว่า เรามีเจตนาที่ดีถ้าเราไล่จากของหยาบมาก่อนเนาะอย่างเวลาอยู่ดีคนทั่วไปควักเงินให้ควักเงินให้ก็คือเจตนาสงสารแหละก็ดีไหมก็ดีได้บุญแต่เราจะมาอันนี้ตอบคำถามคนที่แบบสงสัยว่าต้องจบไหมก็คือว่า เวลาเราทำเราให้เขาไปได้ยังไงเรารู้สึกว่าเราเอาเงินเนี่ยวางเข้าไปในกระป๋องเนี่ยได้ยังไง ก็เพราะว่ามีจิตที่สั่งมาอีกทีหนึ่ง จิตตัวเนี้ยสั่งร่างกายมาอีกทีหนึ่ง สั่งร่างกายมาอีกทีหนึ่ง จิตสั่งร่างกายมาอีกทีหนึ่งแสดงว่า ขึ้นแสดงว่าโยงมาที่จิตแล้วทีเนี้ย โยงมาที่จิตแล้วแสดงว่ามันไม่ใช่ที่ร่างกายแล้วไม่ใช่ที่การกระทำแล้วไม่ว่าคุณจะกระทำสวยกระทำงามเท่าไหร่กิริยาเท่าไหร่ถ้าจิตคุณไม่ผ่านเนี่ยก็คือไม่ได้เพราะยังมีเบื้องหลังการซ่อนอยู่ยังมีเบื้องหลังการซ่อนอยู่นั่นแล้วอ่ะโอเคจิต เนี่ยก็ยังโลภโกรธหลงได้อยู่นะ จิตโลภโกรธหลงยังไม่ละเอียดนะแสดงว่าอ้าวแล้วยังไงต่อยังไงต่อเราเข้าใจว่าเป็นร่างกายที่ให้เงินแล้วก็จบที่จริงไม่ใช่ที่จริงไม่ใช่แต่ ยังมีตัวจิตซ่อนอยู่เบื้องหลังอีก อ้าวแล้วจิตเนี่ยยังมีโลภโกรธหลงแล้วยังไงต่อถึงจะเต็มถึงจะจบ ถึงจะแบบจบไม่จบก็อะไรเนี่ย เราก็ต้องโยงมาหาตัวนี้อีก เจตนา ตัวเจตนาอยู่เบื้องหลังท่านจึงสอนว่าดูที่เจตนาท่านบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้ดูที่เจตนาเป็นหลักไม่ใช่ดูที่ รูปลักษณ์การกิริยาการกระทำไม่ว่าคุณจะสวยจะงามเนี่ยถ้าจิตคุณไม่ดีเนี่ย ก็ยังงามไม่พอนะ แต่จิตเนี่ยยังไม่ใช่ที่สุดเพราะยังมีเจตนาซ่อนอยู่ข้างหลังจิตอีกก็คือตัวเจตนาเนี่ยที่สุดแล้วเจตนาเนี่ยโกหกไม่ได้แล้ว เพราะทางตันและสุดแล้วถ้าเจตนาไม่ดีก็คือไม่ดีเลยไม่ต้องไปหาตัวไหนอีกถ้าเจตนาดีเจตนาดีส่งผลมาที่จิต พอเจตนาดีมีสติมีกุศล ธรรมชาติของ กฎของธรรมะเนี่ย กิเลสกับ บุญเนี่ยตัวกิเลสกับกุศลเนี่ยกุศลกับอกุศลเนี่ยจะไม่เกิดพร้อมกัน พอเจตนาดีปุ๊บส่งผลมาให้จิตเนี่ยเป็นบุญพอจิตเป็นบุญเนี่ย กิเลสไม่เกิดพอกิเลสไม่เกิดเนี่ยจิตสั่งมาอีกทีหนึ่งร่างกายก็ทำออกไปควักเงินออกไป นี่ดูตัวนี้เป็นหลักตัวเจตนาฮะดูตัวเจตนาเป็นหลักนั้นถ้าเราเจตนาดีก็จบอย่างนั้นบอกเอาแล้วเงินที่ทำไปอ่ะแล้วต้องอธิษฐานไหมไม่อธิษฐานไหมให้เราลองคิดดูนะพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าบุญเนี่ยทำไปแล้วไม่สูญ ส่วนการที่ แล้วจะได้อย่างที่อธิษฐานไหมคือการอธิษฐานต้องบอกงี้เนาะ คือเวลาเราทำบุญเนี่ยเราทำบุญใช่ไหม สมมุติเราทำบุญไม่ได้อธิษฐานก็แล้วกันทำบุญแล้วไม่ได้อธิษฐานถามว่าบุญไม่สูญนะทำบุญไม่สูญแต่ไม่ได้อธิษฐานถามว่าได้บุญไหมก็ได้นะแต่แค่บุญเนี่ยคล้ายๆเหมือนปั่นจักรยานมา นะไม่ได้อธิษฐานแต่ถ้าเราอธิษฐานเนี่ยมันคือการเร่งบุญว่าให้บุญคือเหมือนอธิษฐานเบิกบุญขอบุญอะไรเงี้ย เหมือนการให้บุญขี่มอไซค์มาให้เร็วกว่าการปั่น แล้วก็แล้วแต่ทิศทางว่าเราเจตนาเนี่ยจะให้บุญเนี่ยมาหนุนในทางไหน ก็เป็นเรื่องของตัวปัญญาแหละว่าเจตนาก็เป็นตัวเจตนาเนี่ยแหละเจตนาว่า จะให้ไปทางไหนเพราะไปได้หลายทางไงเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าบุญสูญไหมบุญทำแล้วไม่สูญบุญยังอยู่แต่แค่มาช้าเฉยๆแต่ก็สนองนะไม่ใช่ไม่สนอง แต่ก็สนองไม่ใช่ไม่สนองพอเสร็จแล้วทีเนี้ย คือสมมุติว่าถ้าเกิดเรา ตัวเงินเนี่ยถามว่าบริสุทธิ์ไหมเราก็ใช้เจตนาเอาแล้วกัน สมมติเงินที่เราได้มาเนี่ยอาจจะไม่ได้จบด้วยศีลห้านะว่าเงินนี้บริสุทธิ์ด้วยศีลห้าแล้วไม่ต้องสมาทานศีลหรือบริสุทธิ์เราใช้เจตนาจิตเอาเราควักเงินขึ้นมานะ เราเนี่ยมีเจตนาที่ดีถูกต้องไหม เราก็ใช้เจตนาไปเลยว่า เงินตัวเนี้ย ข้าพเจ้าเนี่ยหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะแต่พูดเนี่ยเป็นเสียงก็จริงแต่ใช้เจตนาเนี่ยมันเสี้ยววิเดียวเสี้ยวนาทีเดียว ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำอ่ะ เงินเนี่ยเหมือนเราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเราประมาณนี้เนาะแล้วก็ คือไม่ได้ปล้นใครมาเนี่ยบริสุทธิ์ที่ศีลห้าและเจตนาคืออยากจะส่งเงินที่เราหามาได้เนี่ย ฉีกออกไปส่วนหนึ่งเพื่อให้ คนที่ได้รับเนี่ยได้มีอยู่มีกินที่ดีขึ้น เนี่ยเจตนาจบแต่พอเป็นคำพูดเนี่ยเหมือนที่ผมพูดเนี่ยเป็นคำพูดเนี่ยอาจจะยาวนะเป็นนาที แต่ถามว่า ผมจะพูดได้ไหมถ้าผมไม่มีปากถูกต้องไหมถ้าผมไม่มีร่างกาย ถ้าผมไม่มีร่างกายผมพูดไม่ได้แน่มันก็หมายถึงว่าตัวที่สั่งผมอีกทีคือตัวจิต ตัวจิตแสดงว่าผมมีเจตนาที่ดีผมถึงพูดออกมามันก็เหมือนกัน คือ ให้ดูที่เจตนาเป็นหลักกันเนาะ เหมือนสมมติยกตัวอย่างนะอีกตัวอย่างหนึ่งเราเวลาเรา มีสมมติมีเพื่อนมีญาติมีพ่อแม่มาเยี่ยมใช่ไหม เราก็ สังเกตไหมเราจะบอกเขาว่าขับรถดีๆนะเดินทางปลอดภัยนะเราใช้ประโยคกันพูดเป็นประโยคสองประโยคใช้เวลาก็เป็นวิสองวิอยู่นะ 2-3 วิแล้วแต่สังเกตไหมว่าเรามี เราพูดออกไปเนี่ยเพราะเรามีร่างกายร่างกายเลยขยับสั่งให้พูดแล้วมีจิตเป็นตัวสั่งร่างกายทีนึงแล้วที่อยู่เบื้องหลังจิตคือตัวเจตนาจิตเจตนาจิตตัวเนี้ยคือมันรู้สึกหวังดีไงรู้สึกหวังดีไม่อยากให้เขาเป็นอันตรายในการเดินทางกลับมีเจตนาที่ดีเลยสั่งสั่งสั่งออกมาเป็นทอดๆเลยเป็นของหยาบอะไรหยาบๆออกมาจะเป็นคำพูดอะไรเงี้ยทะลุทะลุทะลุออกมาเพราะฉะนั้นแล้ว ตัวเจตนาจิตเห็นไหมถ้าเราไม่มีเจตนาที่ดีเสี้ยวเดียวนะถ้าไม่มีเจตนาที่ดีจะไม่สามารถจะพูดบอกเขาได้เลยเพราะฉะนั้นแล้ว ดูเจตนาเป็นหลักนี่พระพุทธเจ้าถึงสอนเรื่องเหตุและผล เจตนาศาสนาพุทธใช้เจตนาเป็นหลักเรื่องเหตุและผลเหมือนที่ผมพูดเนี่ยนะเป็นเรื่องของเหตุและผลคือไล่กระบวนการให้ดูแล้วก็เป็นเหตุและผลที่เชื่อถือได้ไม่ได้พูดเองแต่ว่าเทียบคำสอนลงมาแล้วก็เป็นเรื่องของเจตนาจิตหลายคนเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปทำบุญแล้วงงๆก็คือถ้ามีโอกาสจบก็จบถ้าไม่มีโอกาสก็ทำไปเพราะเจตนาเราดีอยู่แล้วแหละเจตนาไม่ดีก็อาจจะไม่ได้ทำการทำบุญเนี่ย เราดูเจตนาเป็นหลัก การทำบาปเหมือนกันพอมาพูดอย่างนี้ปุ๊บทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปจริงๆทำบุญได้บาปทำบาปได้บุญก็ยังมีเลย เหมือนกับครั้งพุทธกาลเนาะ ครั้งพุทธกาล ผมไม่รู้ว่านิทานที่ไหนไม่รู้เขาเล่าต่อกันมา มีคนคนหนึ่งใส่บาตรอยู่ในวัด มีผู้ชายคนหนึ่งนั่งตกปลาอยู่ ข้างกำแพงวัดอยู่นอกรั้ววัด คนที่ใส่บาตรเนี่ยมันคุ้นเคยการทำบุญเลยเขาก็หันมาเห็นคนที่ตกปลาแล้วก็อุทานขึ้นมาว่า เราเนี่ยมันคล้ายๆว่าเหมือนต่อว่าอยู่ในใจเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยต่อว่าอยู่ในใจว่า เนี่ยปลาข้างวัดเนี่ยก็ยังจะมาตกอีกนะมันบาปนะอะไรเงี้ยเขตอภัยทานคือมองเขาไม่ดีอ่ะ แต่ตัวเองเนี่ยคือประมาทตัวเองไม่มีสติว่าตัวเองทำบุญส่วนคนที่ อยู่นอกวัดเนี่ยคือที่อยู่รั้ววัดเนี่ย คือคนเนี้ยคือเขามีเจตนาอยู่ในใจเห็นคนที่อยู่ในวัดทำบุญเหมือนกันเขาก็เกิดเจตนาจิตขึ้นมาก็อุทานขึ้นมาเหมือนกันว่า ถ้าเรา รู้จักทำบุญทำทานดีหน่อยนะเราก็คงไม่มานั่งตกปลา ให้ต้องมาฆ่าสัตว์อะไรอย่างนี้หรอก แล้วเราเนี่ยก็อนุโมทนาคือเห็นเขาแล้วถ้ามีอยู่มีกินก็จะเอาไปใส่บาตรในวัดนี่เจตนาดีมากปรากฏว่าคนที่ตกปลาเนี่ยตายแล้วเนี่ยขึ้นสวรรค์คนที่ทำบุญอยู่ในวัดเนี่ยตายแล้วตกนรก เหมือนกันแสดงว่ารูปภายนอกเนี่ยวัดไม่ได้แสดงว่าเราต้องอาศัยตัวเจตนาจิตเจตนาจิตที่เจตนาที่ดี มันก็จะ คือมันทำอะไรแล้ว มันก็คือได้บุญนะถ้าเจตนาดีเจตนาไม่ดีก็คือไม่ได้ก็เท่านั้นเองเนาะ เรื่องของการอนุโมทนาเหมือนกัน ถ้าสมมติเราไม่ถ้าสมมติคนขอทานเนี่ยเหมือนคนขอทานเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีเงินนะเขาจึงต้องมาตกปลาทำบาปแต่จริงๆกรรมมันก็บีบมาแหละเขาก็ไม่อยากที่จะมาทำสิ่งนั้นหรอกมั่นใจเขาก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ก็จำเป็นต้องมาตกปลาเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวแต่ทีนี้พอเงินเขาสังเกตไหมว่า เงินเขาไม่ได้ใช้เงินหรือใช้วัตถุ ที่แพงๆเหมือนคนที่อยู่ในวัด ที่เข้าไปถวายแล้วได้บุญไม่บุญก็อีกส่วนหนึ่ง ส่วน คนที่อยู่ตกปลาอยู่ข้างวัดเนี่ย เขาทำบาปก็จริงนะภายนอกแต่ใจเขาดีไง ใจเขาดีเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาที่จะตกไม่มีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์แต่เจตนาเขาเนี่ย พอเขาเห็นคนที่ทำบุญอยู่ในวัดเนี่ยเขาก็เหมือนอนุโมทนาสาธุแหละว่าถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปทำก็ยินดีในสิ่งที่คนอื่นทำสังเกตไหมว่า ตัวทานที่ให้ไปมันต่างกันกับทานภายในกับทานภายนอกคนที่อยู่ในวัดเนี่ยจะถวายของแพงของหรูนะแต่ก็ยังตกนรกได้เพราะเจตนาไม่ดีใจไม่ดีแต่ข้างนอกอาจจะดีแต่คนที่ตกปลาเนี่ยข้างในดีข้างนอกอาจจะไม่ดีเพราะฉะนั้นแล้ว เขา การอนุโมทนาบุญเนี่ย จึงจัดอยู่ในบุญกิริยาวัตถุ10บุญกิริยาวัตถุ10เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10คือการอนุโมทนาบุญ ท่านจึงบางคนมองข้ามนะว่าเงินไม่มีไปอนุโมทนาแล้วจะได้บุญเหรอจริงๆถ้าการน้อมใจเป็นสิ่งที่ยากอยู่นะ คือคนที่ธรรมชาติจิตมันไหลลงที่ต่ำเนาะจิตมันคิดไม่ดีเหมือนคนที่ทำบุญในวัดอ่ะคุณจะทำบุญมาเท่าไหร่คุณก็ยังมองคนอื่นไม่ดีเพราะเรื่องกายกับเรื่องใจเนี่ยมันคนละส่วนกันแต่ถ้าคุณฝึกใจที่ดีพอเนี่ยคุณก็จะน้อมใจได้ง่ายใจมันจะเชื่องแต่ว่าการคนที่ตกปลาเนี่ยใจเขาดีไงแต่ว่าเขาก็ทำเหมือนจะไม่ดีนะแต่ว่าเขาก็ต้องกระทำเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวเขาแต่ใจเนี่ยเขาน้อมไงน้อมไปอนุโมทนาบุญกับครั้งนั้นที่เขาตกปลาอยู่นะแต่เขาไม่ได้เอาจิตไปจับที่ปลาหรือการฆ่าสัตว์แต่เขาน้อมไปฝั่งนู้นเขาตายนะตอนนั้นเขาเลยได้ขึ้นสวรรค์เพราะเขายินดีและอนุโมทนาน้อมใจไปน้อมไปได้ง่ายเพราะว่าจิตเขาดีจิตเขาเชื่อมก็เลยได้บุญ 90% ของ100 คนที่ทำ ส่วนคนที่อยู่ข้างในน่ะก็ กลายเป็นมารับบาปของคนที่ตกปลาส่วนคนที่ตกปลากลายเป็นไปรับบุญของคนที่อยู่ในบาปซะงั้นไปจริงๆแล้วก็บุญกรรมใครของมันแหละ นั่นแล้วก็ประมาณนี้